สวัสดีค่ะพบกับครูเกต
สวัสดีค่ะ ครูฟ้า
ครูแบม
และก็ครูปอค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สนุกคิดพิชิตคำยืม รายการที่จะพาทุกคนมาเรียนรู้
เข้าใจ สนุกไปกับวิชาภาษาไทย
และทำให้วิชาภาษาไทยของทุกคนจากเรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย
อย่างที่เราทราบกันนะคะว่าวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องคำยืมกันนั่นเอง ซึ่งภาษาแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้นั่นก็คือภาษาบาลีและสันสกฤตค่ะ ภาษาบาลีและสันสกฤตเนี่ยนะคะ ถือได้ว่าเป็นภาษาที่มีอิทธิพลต่อภาษาไทยมากที่สุดค่ะ สาเหตุที่ภาษาไทยรับบาลีสันสกฤตมาเนี่ยนะคะ เนื่องจากอิทธิพลทางศาสนาพุทธและพราหมณ์ทำให้ไทยเนี่ยมีคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตใช้ปะปนอยู่ในภาษาไทยมาจนถึงปัจจุบันค่ะ
มาดูลักษณะและตัวอย่างของคำบาลีสันสกฤตกันค่ะ ข้อ 1 มักเป็นคำที่มีตัวการันต์ เช่นคำว่า อาทิตย์ จันทร์ พฤกษ์ อัศจรรย์ ข้อ 2 มักเป็นคำที่ไม่มีรูปวรรณยุกต์และไม้ไต่คู้ ข้อ 3 เป็นคำที่มีตัวสะกดต่างจากคำไทยแท้ หรือเรียกให้เข้าใจว่าตัวสะกดนั้นจะไม่ตรงตามมาตรานั่นเองค่ะ ข้อ 4 เป็นคำที่มีพยัญชนะต่อไปนี้ คอระฆัง นอเณร ยอหญิง ดอชฎา ตอปะตัก ทอฐาน ทอนางมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอธง สอศาลา สอฤษี ลอจุฬา ลอฤ เช่น ฤทัย ครุฑ ศิลปะ ยกเว้นบางคำ เช่นคำว่า ฆ่า เฆี่ยน ระฆัง ศอก ศึก เธอ ใหญ่ หญ้า คำเหล่านี้เป็นคำไทยแท้ค่ะ ข้อ 5 เป็นคำที่มีหลายพยางค์ ส่วนมากจะเป็นคำนาม คำกริยา และคำวิเศษณ์ เช่นคำว่า มารดา และคำว่าพยายามค่ะ
ภาษาต่อไปนะคะที่เราจะเรียนกันก็คือภาษาเขมรนั่นเองค่ะคำยืมภาษาเขมรในภาษาไทยนะคะ ถือว่าเป็นภาษาหนึ่งที่คนไทยเราเนี่ยใช้พูดกันในชีวิตประจำวัน เนื่องจากภาษาไทยเนี่ยดัดแปลงมาจากภาษาเขมร โดยมากเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงรูป และโดยมากเนี่ยจะเปลี่ยนแปลงเสียงให้สอดคล้องกับเสียงที่คนไทยเปล่งได้ถนัดนั่นเองค่ะคำบางคำนะคะจะใช้แตกต่างกันจากเดิมมากคำภาษาเขมรเนี่ยที่นำมาใช้ในภาษาไทยส่วนใหญ่เป็นคำเกี่ยวกับศาสนา และพระมหากษัตริย์ในหมวดคำราชาศัพท์นั่นเองค่ะ
ลักษณะและตัวอย่างของคำยืมภาษาเขมร ข้อ 1 มักจะสะกดด้วยจอจาน ยอหญิง รอเรือ ลอลิง เช่นคำว่าเผด็จ บำเพ็ญ กำธร ตรัส ข้อ 2 มักเป็นคำควบกล้ำ เช่นคำว่า ไกร ขลัง ปรุง ข้อ 3 มักใช้บัง บัน บำ นำหน้าคำที่มีสองพยางค์ เช่นคำว่าบัง จะใช้นำหน้าคำว่า บังคับ บังคม บังเกิด คำว่าบัน จะใช้นำหน้าคำว่า บันได บันโดย บันดาล บันลือ และคำว่าบำ จะใช้นำหน้าคำว่า บำเพ็ญ บำบัด บำเหน็จ ข้อ 4 นิยมใช้อักษรนำ เช่น สนุก สนาน เสด็จ ถนน เฉลียว ข้อ 5 คำเขมรส่วนมากใช้เป็นคำราชาศัพท์ เช่นคำว่า ขนง ขนอง เขนย เสวย บรรทม โปรด ข้อ 6 คำยืมภาษาเขมรส่วนมากมักเป็นคำที่แผลงได้ เช่น ขอไข่ที่อ่านว่าขะ มักแผลงเป็นคำว่ากระ เช่น ขดาน เป็นกระดาน ผอผึ้งที่อ่านว่าผะ แผลงเป็นประ เช่น คำว่า ผสม แผลงเป็นประสม คำว่าประ แผลงเป็นบัน ที่เขียนลอหัน เช่นคำว่า ประทม แผลงเป็นคำว่าบรรทม
ภาษาต่อมานะคะจะเป็นภาษาจีนค่ะ ซึ่งภาษาจีนนั้นมีความคล้ายคลึงกับภาษาไทยมากนะคะ คือเป็นภาษาคำโดดและมีเสียงวรรณยุกต์ใช้เช่นเดียวกับภาษาไทยค่ะ คำภาษาจีนที่นำมาใช้ในภาษาไทยนั้น ส่วนมากจะเป็นคำที่ใช้เกี่ยวข้องกับอาหารการกินค่ะ เช่นก๋วยเตี๋ยว เต้าทึง แป๊ะซะ เฉาก๊วย จับฉ่าย เย็นตาโฟ และบะหมี่ แล้วก็เป็นคำที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายค่ะ เช่น เจ๊ง ห้าง หุ้น และส่วนมากจะเป็นคำที่ใช้วรรณยุกต์ตรีจัตวาค่ะ นอกจากนี้นะคะ การสะกดคำภาษาจีนในภาษาไทยนั้น ยังใช้ตัวสะกดที่ตรงตามมาตราตัวสะกดทั้ง 8 มาตรานะคะ และมีการใช้เครื่องหมายทัณฑฆาตอีกด้วยค่ะ
ลักษณะและตัวอย่างของคำยืมภาษาจีน ข้อที่ 1 เป็นภาษาคำโดด ข้อที่ 2 มีเสียงวรรณยุกต์ใช้เช่นเดียวกับภาษาไทย ส่วนมากวรรณยุกต์ที่ใช้จะเป็นวรรณยุกต์ตรีกับวรรณยุกต์จัตวา ข้อ 3 เป็นคำที่ใช้เกี่ยวข้องกับอาหารการกิน การค้าขาย เช่นคำว่า ก๋วยเตี๋ยว เฉาก๊วย ห้าง หุ้น ข้อ 4 ภาษาจีนยังมีคำที่บอกเพศเช่นเดียวกับภาษาไทย เช่นคำว่า เฮีย ใช้เรียกพี่ชาย ซ้อ ใช้เรียกพี่สะใภ้ ข้อ 5 การสะกดคำภาษาจีนในภาษาไทยใช้มาตราตัวสะกดตรงตามมาตราทั้ง 8 มาตรา
คำยืมต่อมานะคะที่มีอิทธิพลต่อภาษาไทยรองลงมาจากคำยืมภาษาบาลีสันสกฤตเขมรและจีนนะคะ นั่นก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นภาษาที่เจริญและแพร่หลายไปทั่วโลก เพราะว่าเป็นภาษาที่ใช้สื่อสารเพื่อความสัมพันธ์ทางการค้าขาย การเผยแพร่วัฒนธรรม การเผยแพร่ศาสนา ไปยังประเทศต่างๆ ทั่วโลกนะคะ ฉะนั้นคำภาษาอังกฤษนะคะจึงแทรกซึมเข้าไปในภาษาของชาติต่างๆ รวมทั้งภาษาไทยด้วยนั่นเองค่ะ
เรามาดูลักษณะและตัวอย่างของคำยืมภาษาอังกฤษกันดีกว่าค่ะ ข้อ 1 การทับศัพท์เป็นการถ่ายเสียงและถอดตัวอักษรคำยืมมาจากภาษาอังกฤษ ดังเช่นตัวอย่าง เราสามารถถ่ายเสียงและถอดตัวอักษรจากภาษาอังกฤษมาเขียนเป็นคำยืมภาษาไทยได้ดังตัวอย่างที่ปรากฏค่ะ ข้อ 2 การบัญญัติศัพท์เป็นวิธีการยืมคำโดยรับเอาเฉพาะความคิดเกี่ยวกับเรื่องนั้นมาแล้วสร้างเป็นคำใหม่ ซึ่งมีเสียงที่แตกต่างจากคำเดิม โดยเฉพาะศัพท์ทางวิชาการจะนิยมใช้วิธีการนี้ ผู้ที่มีหน้าที่บัญญัติศัพท์ภาษาไทยแทนคำภาษาอังกฤษ คือราชบัณฑิตยสถาน เช่นคำว่า airport บัญญัติเป็นสนามบิน globalization บัญญัติเป็นโลกาภิวัตน์ และคำว่า science บัญญัติเป็นวิทยาศาสตร์ ข้อ 3 การแปลศัพท์ วิธีการนี้จะต้องใช้วิธีการแปลเป็นคำภาษาไทยให้มีความหมายตรงกับคำภาษาอังกฤษ เช่นคำว่า blackboard แปลได้เป็นกระดานดำ handbook แปลได้เป็นหนังสือคู่มือ และคำว่า short story แปลได้เป็นเรื่องสั้น
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมล่ะ คุณครูทั้ง 4 คนนะคะ ก็หวังว่าเด็กๆ เนี่ยจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้มากขึ้น ใช้คำยืมได้ถูกต้องเหมาะสมกับบริบทนั้นๆนะคะ
สำหรับวันนี้ครูทั้ง 4 คนต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้พบกับครูแบม
ครูปอ
ครูฟ้า ครูเกตได้ใหม่ในรายการ
สนุกคิดพิชิตคำยืม
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
笑顔咲く君とつながってたい。もしあの向こうに見えるものがあるなら愛し合う二人幸せの空、隣同士あなたと私さくらんぼ。